เรื่อง อย่าส่งแม่ไปบ้านพักคนชรานะลูก ตอนนี้ทำเค็มนิดหนึ่ง แม่ก็บอกว่ากินไม่ได้ แล้วจะเอายังไง เมื่อแม่เห็นลูกชายกลับมา ก็ไม่กล้าพูดอะไร ได้แต่กลืนข้าวเข้าปาก ลูกสะใภ้มองตามด้วยความโกรธ เมื่อลูกชายลองชิมอาหารที่แม่กำลังกิน ก็พูดกับภรรยาว่า ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรือว่า โรคของแม่ กินเค็มมากไม่ได้ เอาละในเมื่อเป็นแม่ของคุณ วันหลังคุณก็ทำเองก็แล้วกัน ลูกสะใภ้กล่าวด้วยความโมโห แล้วก็สะบัดหน้าเดินเข้าห้องไป ลูกชายเรียกตามด้วยความจนใจ จากนั้นก็หันมาพูดกับแม่ว่า แม่ครับไม่ต้องกินหรอก เดี๋ยวผมจะต้มบะหมี่ให้แม่กินแล้วกันนะครับ ลูกมีอะไรจะพูดกับแม่ไหม ถ้ามีก็บอกแม่เถอะ อย่าเก็บไว้เลย แม่เห็นอาการกังวลของลูกชาย แม่ครับเดือนหน้าผมได้เลื่อนตำแหน่ง เกรงว่า จะต้องมีงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น เมียผมก็อยากจะออกไปทำงานนอกบ้าน คือว่า แม่รู้ทันทีว่าลูกชายจะพูดอะไรต่อนะครับ อย่าส่งแม่ไปอยู่บ้านพักคนชรานะลูก แม่พูดออกมาด้วยเสียงที่อ้อนวอน ลูกชายนิ่งคิดไปนาน แต่ก็พยายามหาทางออกที่ดีกว่านี้ แม่ครับ อยู่บ้านพักคนชรา ก็ดีนะ แม่จะได้ไม่เหงา ที่นั่นมีคนดูแล มีคนดูแลดีกว่าอยู่ที่บ้านเราอีกนะครับ ถ้าหากเมียผมไปทำงาน เธอจะไม่มีเวลาดูแลแม่เลยนะครับ หลังจากที่เขาอาบน้ำเสร็จ ก็ออกมาทานบะหมี่ จากนั้นก็เข้าไปที่ห้องหนังสือ เขายืนอยู่ที่หน้าต่าง ในใจเกิดความสับสนขัดแย้ง ไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรดี แม่ของเขาเป็นม่ายตั้งแต่ยังสาว กล้ำกลืนฝืนทน ทนทุกข์เลี้ยงเขามาจนเติบใหญ่ อีกทั้งส่งเสียให้ไปเรียนยังต่างประเทศ แต่แม่ ก็ไม่ได้อ้างสิ่งที่ทำไปเป็นเบี้ยต่อรองให้เขาต้องเลี้ยงดู กลับกัน ภรรยาผู้มาทีหลัง กลับเรียกร้องให้เขาต้องรับผิดชอบ นี่เขาจำต้องส่งแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราจริงๆหรือ คนที่จะอยู่กับแกในช่วงบั้นปลายชีวิตคือเมียนะเว้ยไม่ใช่แม่ เพื่อนๆมักจะเตือนเขาอย่างนี้ แม่ของเธอแก่แล้วนะ ถ้าหากโชคดี ก็อยู่กับแกอีกได้หลายปี ทำไมไม่อาศัยช่วงเวลาที่เหลือของแม่ แล้วก็กตัญญูปรนนิบัติท่านล่ะ อย่ารอให้แกอยากกตัญญูแต่แม่แกไม่อยู่แล้ว แล้วแกจะเสียใจ พวกญาติๆก็มักจะเตือนเขาอย่างนี้ เขาก็ไม่กล้าคิดอะไรต่อ กลัวว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงความตั้งใจ เย็นมากแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เขานั่งเงียบๆอยู่คนเดียว ด้วยจิตใจที่หดหู่ ณ บ้านพักคนชราที่แสนจะหรูหรานอกชานเมือง เขาใช้เงินจำนวนมากเพื่อทดแทนความรู้สึกผิดที่มีต่อแม่ของเขา อย่างน้อยที่นี่ก็สะดวกสบาย เมื่อเขาพยุงแม่เข้าสู่ตัวอาคาร ทีวีจอยักษ์ กำลังฉายภาพยนตร์ตลกอยู่ แต่ก็ดูเหมือนว่าไม่มีเสียงหัวเราะจากผู้ชมแม้แต่คนเดียว คนชราจำนวนหนึ่งที่สวมใส่เสื้อผ้าที่เหมือนเหมือนกัน นั่งอยู่บนโซฟา นั่งมองประตูทางเข้าด้วยสายตาอันเหม่อลอย หญิงชราคนหนึ่งกำลังก้มตัวลงไปเก็บขนม ที่ตกอยู่ที่พื้นเข้ามาใส่ปาก เขารู้ว่าแม่ชอบห้องที่สว่างโล่ง เขาจึงเลือกห้องที่มีแสงพระอาทิตย์สามารถสาดส่องเข้ามาได้ เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ใบไม้กำลังร่วงลงสู่พื้นหญ้าเป็นจำนวนมาก นางพยาบาลหลายคน กำลังเข็นรถเข็นที่มีคนชรา นั่งอยู่ออกไปชมพระอาทิตย์ตกดิน รอบตัวเงียบสงัด ทำให้เขาสะท้านวาบในดวงใจ แม้แสงพระอาทิตย์ยามลับขอบฟ้าจะงดงามสักเพียงใด นั่นก็หมายความว่ามืดค่ำ ยามค่ำคืนกำลังจะย่างกลายเข้ามาแทนที่ เขาถอนหายใจเบาๆ แม่ครับ ผมต้องไปแล้วนะ ผู้เป็นแม่ทำได้แต่เพียงแค่พยักหน้า ตอนที่เขาเดินจากมา แม่ยังคงโบกมือลา ในสีหน้าอันเศร้าสร้อย อ้าปากพูดโดยไม่มีเสียงอยู่ตลอดเวลา เมื่อเขาหันกลับมามอง จึงเห็นผมสีดอกเลาของแม่ เขานึกในใจว่า แม่แก่แล้วจริงๆ อยู่ๆภาพในครั้งอดีตก็ผุดขึ้นในห้วงแห่งความคิด ปีนั้นเขาอายุได้เพียงแค่6 ขวบ แม่มีธุระต้องไปต่างจังหวัด จึงต้องพาเขาไปฝากไว้ที่บ้านของคุณลุง ตอนที่แม่จะออกจากบ้านไป เขารู้สึกกลัวมาก เขาได้แต่กอดขาแม่ไม่ยอมให้แม่ไป แม่จ๋าอย่าทิ้งหนูไป แม่จ๋าอย่าทิ้งหนูไปนะ สุดท้ายแม่ก็ไม่กล้าทิ้งเขาไปต่างจังหวัด เขารีบสาวเท้าเดินออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เมื่อปิดประตูแล้วก็ไม่กล้าหันหน้าไปมองแม่อีก เมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาเห็นภรรยาและแม่ยาย กำลังเก็บเอาข้าวของของแม่โยนออกมานอกห้อง ถ้วยรางวัลรูปคนยืนสูงประมาณ3 ฟุตที่เขาชนะเลิศประกวดเรียงความเรื่องแม่ของฉัน พจนานุกรมอังกฤษจีนที่แม่ซื้อให้เขาในวันเกิด ซึ่งเป็นของขวัญชิ้นแรกที่เขาได้รับจากแม่ มียาหม่องน้ำที่แม่ต้องทาขาก่อนนอนทุกๆวัน หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกคุณจะโยนของของแม่ผมออกมาทำไม เขาถามออกไปด้วยความโมโหสุดขีด ขยะทั้งนั้น ถ้าไม่ทิ้งแล้ว ฉันจะเอาของของฉันวางไว้ตรงไหน แม่ยายพูดขึ้นอย่างไม่สบอารมณ์ ใช่แล้ว คุณรีบเอาเตียงเน่าๆของแม่คุณไปทิ้งได้แล้ว พรุ่งนี้ ฉันจะซื้อเตียงใหม่ให้แม่ฉัน รูปเก่าๆสมัยเขายังเด็กกองอยู่กับพื้น มันเป็นรูปที่แม่พาเขาไปเที่ยวสวนสัตว์และสวนสนุก นี่มันเป็นสมบัติของแม่ผม ใครก็เอาไปทิ้งไม่ได้ มันจะมากเกินไปแล้วนะ มาทำเสียงดังกับแม่ฉันได้ยังไง ขอโทษแม่ฉันเดี๋ยวนี้ ผมเลือกคุณ คุณก็ต้องรักแม่ผมด้วย คุณแต่งงานก็มาอยู่บ้านผม ทำไมคุณรักแม่ผมไม่ได้ ท้องฟ้าอันมืดมิด ฝนกำลังจะตก หนาวสะท้านเข้าไปถึงขั้วหัวใจ ท้องถนนที่ว่างเปล่าไร้รถลา BMW คันหนึ่ง วิ่งไปข้างหน้าราวกับอยู่ในสนามแข่ง พร้อมกับเสียงสะอึกสะอื้นของชายคนหนึ่ง ซึ่งมุ่งไปทางบ้านพักคนชรานอกเมือง จอดรถเสร็จ เขารีบวิ่งขึ้นไปที่ห้องของแม่ เมื่อเปิดประตูเข้าไป เขายืนมองแม่ด้วยความรู้สึก ที่ไม่น่าจะให้อภัยตัวเองเลย แม่ของเขาก้มหน้าใช้มือนวดที่ขาของตัวเอง เมื่อแม่ของเขาเงยหน้าขึ้นมองไปที่ประตู ก็เห็นลูกชายของตัวเองยืนอยู่และในมือถือยาหม่องน้ำอยู่ แล้วก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยนว่า แม่ลืมเอามาด้วยดีนะที่ลูกเอามาให้ เขาเดินเข้าไปหาแม่และคุกเข่าลงไป ดึกแล้วนะลูก แม่ทาเองได้ พรุ่งนี้ลูกต้องไปทำงานแต่เช้ากลับไปเถอะ เขานิ่งไปครู่หนึ่ง สุดท้ายก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว แม่ครับผมขอโทษ แม่ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ ไป ไป กลับบ้านเราเถอะ ลูกรัก ตอนที่เจ้ายังเด็ก แม่ใช้เวลาทั้งหมดค่อยๆสอนให้เจ้าใช้ช้อนใช้ตะเกียบคีบอาหาร สอนให้เจ้าใส่รองเท้า สอนให้เจ้ากลัดกระดุม สอนให้เจ้าใส่เสื้อผ้าอาบน้ำให้ เช็ดอุจจาระปัสสาวะให้ สิ่งเหล่านี้แม่ไม่เคยลืม หากวันหนึ่งแม่จำไม่ได้ แม่เริ่มพูดช้าลง ขอเวลาให้แม่สักหน่อย รอแม่ได้ไหมให้แม่ได้คิด บางครั้งสิ่งที่แม่อยากจะพูดกับเจ้า แม่อาจจะไม่มีโอกาสหรือพูดกับเจ้าไม่ได้อีกเลย ลูกรัก ลูกจำได้ไหม แม่สอนเจ้าตั้งกี่ร้อยครั้งพันครั้ง เพื่อที่จะให้เจ้าพูดคำว่าแม่ให้ได้ แม่ดีใจมากแค่ไหน ที่เจ้าเริ่มพูดเป็นประโยคได้และเรียกแม่ได้ แม่ต้องคอยตอบคำถามของเจ้า ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้ง กว่าเจ้าจะเข้าใจในเรื่องที่เจ้าสงสัย ดังนั้นหากวันหนึ่ง แม่อาจจะถามเจ้าซ้ำแล้วซ้ำอีกในเรื่องเดิมๆ ขออย่าให้เจ้ารำคาญแม่จะได้ไหม ตอนนี้แม่อาจจะกลัดกระดุมเสื้อไม่ได้ ยามกินข้าวอาจจะหกเลอะเทอะเสื้อผ้า เจ้าอย่าเอ็ดอย่าด่าแม่ได้ไหม ขอให้เจ้าอดทนและอ่อนโยนกับแม่ ขอเพียงเจ้าอยู่ข้างๆแม่ แม่ก็รู้สึกอุ่นใจ ลูกรัก วันนี้ขาของแม่เริ่มอ่อนแรง ยืนได้ไม่ค่อยนาน เดินเหินลำบาก ขอให้ลูกจับมือของแม่และพยุงแม่ไว้ เดินเป็นเพื่อนแม่ จนวันที่แม่สิ้นใจ เหมือนกับแม่ที่คอยพยุงเจ้าตั้งแต่เจ้าคลอดออกมา แม่ก็พยุงพาเจ้าเดิน ฝึกเจ้าเดิน อย่างนี้เหมือนกันแหละลูก